สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องอำนาจเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ โอ้อยู่กับ ป้ายแดงโคมัตสุครับ พี ซี สองร้อยสิบ ขีดสิบ เอ็ม โอ ครับ รุ่นนี้ก็ ใช้เครื่องยนต์โคมัตสุครับ หกสูบนะหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ โอ้น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครับ โอ้ยใหม่กิ๊กๆครับ โอ้รุ่นนี้เพิ่งถอยมาไม่กี่วันเลยนะ โอ้สุดๆครับ เสียงเครื่องยนต์ก็หึ่มดีมากครับ รุ่นนี้ก็มีกล้องหลังนะครับโอ้มีระบบ คอมพิวเตอร์ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยเยอะเลยนะโอ้มีระบบควบคุมการขับครับมี โหมดประหยัดโหมด heavy แหมมีระบบ เร่งกำลังอัตโนมัติโอ้ยเยอะแยะไปหมดครับยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยครับ โอ้คนขับก็ค่อนข้างจะ ขับง่ายครับขับสบายครับรุ่นนี้นะโอ้ระบบป้องระบบช่วยเหลือเขาเยอะครับ แม้แต่ไม่มีแต่ไม่มีระบบชั่งน้ำหนักแล้วก็ระบบอ่าควบคุมการขุดลึกนะครับ โอ้ถ้า ถ้าจะมีก็มีแต่เจ้าแคทเน็กเจนละครับ โอ้ที่มีระบบ ระบบควบคุมการขุดลึกนะระบบชั่งน้ำหนักระบบ กำหนดกำหนดค่าการสวิงการยกสูงกดต่ำได้นะครับโอ้แต่คันนี้ก็ ก็ยังถือว่าต้องเป็นฝีมือของคนขับครับ ช่วงนี้โคมัตสุเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับโอ้ถ้าท่านผู้ประกอบการ ท่านใดนะครับทั้งทั้งหน้าเก่ามานะหน้าเก่ามือใหม่นะครับ โอ้ช่วงนี้ก็เขาลดกันเยอะครับ โอ้ลดทีนึงก็ หลักแสนเลยนะครับโอ้สำหรับทีมงานนี้เขาก็ เขาจับกลุ่มกันครับพอจับกลุ่มกันแล้วห้าหกคันนะ โอ้ก็ถอยป้ายแดงพร้อมกันครับ โอ้พอถอยพร้อมกันห้าหกคันเนี่ย โคมัตสุเขาลดให้พิเศษเลยครับโอ้ลดให้คันหนึ่งก็ สองแสนบาทนะครับโอ้แล้วก็ให้ของแถมให้เงื่อนไขพิเศษให้ดอกอัตราดอกเบี้ย โอ้ให้เยอะไปหมดครับ โอ้ชั่วโมงนี้เขาก็โคมัตสุทางโคมัตสุเขาก็แถมนะครับแถมมุงกีนะ แถมมุงกีให้อีกลูกนึงครับ แหมเอาไปแช่น้ำเล่นที่บ้านนะครับแหมให้ให้ไปทำอ่างอาบน้ำนะ <laughs> โอ้ยแถมบุ้งกีขนาด ศูนย์จุดเก้า เลยครับ โอ้แล้วสำหรับ บุ้งกีมาตรฐานที่ติดกับรถมาก็ขนาดหนึ่งคิวเลยนะครับ โอ้แล้วบุ้งกีรุ่นนี้นะออกแบบมาใหม่ครับ ทรงเขาจะออกจะออกเรียวยาวหน่อยนะโอ้ยถือว่า ถือว่าสวยครับ ทรงนี้ทาง โคมัตสุเขาก็บอกว่า แหมออกแบบให้ออกแบบให้เทง่ายครับ เวลาเทดินเททรายนะ ดินจะไม่ค่อยติดบุ้งกีครับเพราะว่า เขาจะออก ทำออกแคบๆแล้วก็ยาวนะครับเวลาเทเทง่ายนะครับ แล้วก็บุ้งกีลักษณะนี้ก็ ไม่เปลืองกำลังรถครับ โอ้ถ้าบุ้งกีลักษณะกว้างๆเนี่ยพอขุด เจอของแข็งเนี่ยเขาจะ เขาจะต้านครับ เขาจะต้านแล้วก็แหมเสียกำลังรถนะพอเสียกำลังรถก็ส่งผลให้ สิ้นเปลืองน้ำมันครับโอ้ทางโคมัตสุเขาเลยออกแบบมาลักษณะอย่างนี้แหละครับเขาบอกว่า ช่วยหลายอย่างเลยนะช่วยทั้งระบบเครื่องยนต์แล้วก็ช่วยทั้งระบบเชื้อเพลิงครับ KOMATSU PC สองร้อยสิบ สิบ เอ็ม โอ รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นน้องใหม่ล่าสุดของค่ายโคมัตสุเขาเลยนะครับ โอ้ถ้า เปรียบเทียบกับรุ่นแปดของเขานะ โอ้พละกำลังก็ เพิ่มขึ้นมาเยอะครับโอ้เพิ่มขึ้นมา ราวๆเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้ถือว่าสุดๆครับ โคมัตสุรุ่นนี้สู้แข็งนะครับโอ้กดแข็งได้ก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนิวตันครับโอ้ถ้าเราคิดเป็นกิโลก็ ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลครับหรือราวๆสิบสี่ตันเลยนะโอ้ยสู้แข็งสุดๆครับ โอ้โคมัตสุก็ ขนาดยี่สิบตันยี่สิบเอ็ดตันเนี่ยนะครับเขาก็ยังใช้เครื่องยนต์หกสูบอยู่นะครับโอ้รุ่นนี้ก็ใช้เครื่องยนต์หกสูบนะ เครื่องยนต์หกสูบก็ ก็อึดครับแล้วก็เวลาเจอแข็งเจองานหนักครับงานหนักเฮฟวี่นะ โอ้เขาจะเขาจะสู้ครับ ไอ้โคมัตสุเขาก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความอึดอยู่แล้วนะ แหมทางเฮียเขาบอกว่าที่เลือกใช้โคมัตสุเพราะว่า ระบบเอวเขาครับแล้วก็ระบบ เครื่องยนต์เขานะเขาค่อนข้างอึดครับ แหมถึงเขาจะไม่เร็วพูดปาดพูดปาดเหมือนค่ายอื่นนะ แต่ก็ความอึดของเขาเนี่ยก็แหมอยู่ในเบอร์ต้นๆเลยครับ โซนจังหวัดพะเยาก็ อู้ใช้เยอะครับโอ้ทีมงานของเฮียก็ถอยมาทีนึงก็ห้าหกคันเลยนะครับ แหมสำหรับเฮียเองก็ สองอาทิตย์นี้ซื้อสองคันครับโอ้โห สุดๆครับ ซื้ออาทิตย์ละคันครับโอ้ท่านผู้ชมคิดดูนะ โอ้ทีมงานนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะใจถึงครับอ่าใจถึง ใจถึงแล้วมีตังค์เลยนะโอ้โห สุดๆเลยครับ ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมถ่ายจากมุมนี้หน่อยนะครับเพราะว่าโอ้มุมนู้นค่อนข้างจะ เกะกะรถเขาครับแล้วก็ มีย้อนแสงนะ ผมอยู่ผมก็ต้องขออนุญาตถ่ายมุมนี้ครับ อาจจะเห็นบั้นท้ายเจ้า KOMATSU PC สองร้อยสิบขีดสิบ เอ็ม โอ เยอะหน่อยนะครับ แหมแต่ก็ถือว่า มุมมองมุมนี้ก็ ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับก็เอาเป็นว่าวิดีโอนี้ก็ต้องขออนุญาตถ่ายบั้นท้ายเยอะหน่อยนะ โคมัตสุเนี่ยเขาจะ การออกแบบ รถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเป็นเป็นอมตะครับเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนทรงเท่าไหร่นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูนะ แหมรุ่นหก รุ่นหกก็ แหมเขาจะเปลี่ยนหัวเก๋งนะรุ่นหกนะ แหมพอมารุ่นเจ็ดรุ่นแปดก็รุ่นเจ็ดรุ่นแปดรุ่นสิบ คล้ายๆกันแหละครับโอ้ยิ่งรุ่นเจ็ดรุ่นแปดเนี่ยโอ้โหคล้ายกันสุดๆเหมือน ยังกับฝาแฝดเลยล่ะครับ แหมโคมัตสุเขาก็จะ เรื่องดีไซน์เขาก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับโอ้แต่เรื่อง เครื่องยนต์การพัฒนาเครื่องยนต์ระบบ ระบบปั๊มระบบภายในของเขานะโอ้เขาพัฒนาไปเรื่อยแหละครับ รุ่นนี้ปั๊มเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับโอ้ใช้ปั๊ม ใช้ปั๊มขนาดใหญ่เลยนะรุ่นนี้นะ เครื่องยนต์เขาค่อนข้างจะท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับเครื่องยนต์เขาจะกระหึ่มนะครับ โอ้เครื่องยนต์เขาจะ ไม่เงียบเหมือนค่ายอื่นๆนะครับโอ้เพราะว่าใช้เครื่องยนต์หกสูบนะ โอ้พละกำลังในเหลือๆเลยครับ ดินวันนี้เป็นดิน ชั้นแรกเป็นดินเหนียวนะครับโอ้พอชั้นที่สองเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะออกทรายครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะถ้า ถ้ารถที่ไม่มีไม่มีกำลังครับโอ้เจอเหนียวเหนียวลักษณะอย่างนี้นะครับดินภาคเหนือนะ อุ้ยหืดขึ้นคอครับ แต่ส่วนเจ้า KOMATSU PC สองร้อยสิบขีดสิบ เอ็ม โอ รุ่นนี้นะครับ ยิ้มหวานเลยครับโอ้ เพราะกำลังพละกำลังเขาเหลือๆเลยนะ โอ้เครื่องยนต์ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้า กดแข็งได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนิวตัน ถือว่าเป็นเป็นรถที่กดกดแข็งได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสู้แข็งนะโอ้บางค่ายก็ บางค่ายก็ไม่น่าจะถึงนะครับไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนิวตันนะถ้าสังเกตดูนะครับ โอ้สีสวยมากครับ สีเขาจะออกสีเหลืองๆนะครับเหลืองๆดอกคูณนะ แม่ผมถ่ายจากมุมนี้สีเงาแวบเลยครับ โอ้ยใหม่ไม่รู้จะใหม่ยังไงเลยนะ ด้านหลังท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับเขาจะมีกรองดักฝุ่นนะครับแล้วก็ มีกล้องมองหลังนะกล้องมองหลังนี่ทำงานตลอดครับ ทำงานตลอดนะโอ้ยชัด ชัดเห็นยันขนจมูกเลยครับโอ้ค่อนข้างชัดครับกล้องกล้องมองหลังชัดมากครับ โอ้กล้องมองหลังก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยเวลา เวลาคนขับโชเฟอร์นะเขาขยับรถถอยนะครับ อาจจะมีคนหรืออาจจะมีสิ่งของอาจจะมีตอไม้ต้นไม้นะครับ แหมถ้ารถรุ่นก่อนๆท่านผู้ชมสังเกตดูนะ แม่ตูดจะลายครับ แหมตูดลายพลอยเลยนะแต่พอเป็นรถรุ่นใหม่ๆทุกค่ายแหละครับเดี๋ยวนี้นะ แม่ตูดจะสวยครับแหมไม่ค่อยมีรอยไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะเพราะว่าแต่ละค่ายเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะจะติดกล้องหลังมาให้ครับ โอ้พอติดกล้องหลังมาให้ก็โอ้ระบบความปลอดภัยก็สูงขึ้นครับ โอ้เมื่อก่อนนะมี จะสังเกตดูนะครับจะมีข่าวมาเรื่อยนะครับว่ารถ แมคโครนะถอยไปชนคนมั่งถอยไปชนตอถอยไปชน รถมั่งนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้มีระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบไฟฟ้ามาช่วยเยอะนะครับ โอ้รถ รถขุดเดี๋ยวนี้ก็ ความสะดวกสบายเนี่ยเทียบเท่าเทียบเท่ารถเก๋งเลยนะครับเทียบเท่ารถเก๋งแล้วก็ รถปิกอัพราคาแพงๆบ้านเราเลยนะ โอ้ด้านในก็มีระบบ ระบบปรับอากาศระบบแอร์ครับ เครื่องเสียงนะแอร์ฟิล์ม โอ้เบาะก็เป็นเบาะนุ่มๆครับโอ้แล้วก็มี มีเบาะลมนะเบาะลมแล้วก็มี มีโช้คนะครับปรับระดับความอ่อนความแข็ง แหมจะเบาะเขาก็สามารถจะ ปรับอัตโนมัติครับ แต่ถ้าใครน้ำหนักเยอะหน่อยเขาก็จะยวบเยอะหน่อยนะใครน้ำหนักน้อยก็ยวบน้อยนะครับ ถือว่าคนขับ รถรถขุดใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายครับ อ่ะ คนขับน่าจะแหมพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ